สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าป่าเขย่าโรงนะครับ เช้านี้ฮะไปตามกันต่อนะฮะกับ โฟร์ คิง นะฮะช่วงหยุดยาว สาม วันนะฮะ เป็นการวางโปรแกรมฉายที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะในช่วงวันที่ สิบ วันรัฐธรรมนูญนะคือวันนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ สาม วัน มันทำให้หนังเรื่องนี้นะครับมีโอกาสจะทำรายได้ได้สูงกว่า วันหยุดปกติที่หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ แล้ววันหยุดอย่างนี้นะฮะผมมันอยู่ในช่วงกลางนะครับผมก่อนจะปีใหม่ไงนะปีใหม่เนี่ยใกล้แล้วเห็นไหมฮะคนจะเดินทางกันเยอะในช่วงปีใหม่นะครับผมกลับไปบ้านกลับไป พบปะครอบครัวกันอะไรเงี้ย แต่วันหยุดอย่างนี้นะฮะคนไม่ค่อยเดินทางคนเดินทางน้อยนะครับผม มันทำให้คนเนี่ยมีโอกาสจะไปเข้าโรงหนังอ่ะ ค่อนข้างจะเยอะนะครับใน วันหยุดอย่างนี้ เป็นการวางโปรแกรมฉายที่น่าสนใจทีเดียวนะครับผมนะนี่ฮะ วันแรกนะครับ ของหนัง โฟร์ คิง เนี่ยเข้าโรงเนี่ย จัดเต็มทุกโรงนะอันนี้เป็นการโปรโมทนะฮะผมของ ค่ายหนัง น้องใหม่นะฮะผมเดี๋ยวจะไปพูดกันอีกทีนะฮะเนรมิตหนังฟิล์มนะครับค่ายหนังนี้นะฮะนี่ฮะเห็นในรูปไหมฮะโอ้โห <laughs> ไอ้สีดำๆนี้ครับผม คือคนจองละคนจับจองนะครับผมแล้วก็สีแดงเนี่ยนี่ยังว่างๆจะว่างแถวหน้าเห็นไหมฮะในรูปตรงกลางเดี๋ยวผมขยายดีกว่า เห็นไหมฮะผม อ่า เห็นนะฮะผม
Music licensing reimagined.
ขยายนิดนึงนะ นี่ฮะเห็นไหม เห็นไหมครับนั่นไงฮะแดงๆเนี่ยจะว่างเฉพาะแถวหน้าละอืมแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเต็มไปหมดนะครับผมนะอืมดำๆเนี่ยคือ คนจองคนซื้อตั๋วไปละแล้วก็นั่งกันแล้วอะไรเงี้ยนี่ฮะดำๆนี่เต็มเลย อ่าแต่ข้อแตกต่างจากโรงหนังปกติในช่วงที่ไม่ใช่โควิดนะครับผมในช่วงโควิดนี่นะครับ มันจะมีรูปหัวใจไงครับผมนะรูปหัวใจนะครับผม รูปหัวใจเนี่ยจะนั่งไม่ได้ครับผมเห็นไหมฮะ รูปหัวใจตรงเนี้ย ที่เป็นสีขาวนะครับผมรูปหัวใจจะนั่งไม่ได้ต้องเว้นระยะห่าง มันทำให้ที่นั่งเหล่านี้ขายตั๋วไม่ได้นะครับผมห้ามขายนะฮะ แต่ในช่วงปกติเนี่ยมันมันจะไม่มีไงมันก็เต็มเลยอัดเต็มนั่งติดติดกัน
Music licensing reimagined.
แต่ในช่วงนี้มันนั่งติดติดกันไม่ได้ มันทำให้รายได้ตรงนี้อาจจะหายไป มันจะไปเปรียบเทียบกับ ในช่วงปกติไม่ได้นะเพราะว่าที่นั่งเนี่ยมันจะต้องเว้นอืมมันมันจะต้องเว้นนะครับผมนะฮะจะเป็นรูปหัวใจนะใครไปจองซื้อตั๋วนะที่เป็นรูปหัวใจเนี่ยเราจะติ๊กถูกไม่ได้ไงจะซื้อไม่ได้อะไรเงี้ยนี่แหละทำให้ยอดตรงเนี้ยต้องโดนตัดออกไป โดนตัดออกไปบางส่วนนะครับผมนะอืมนะฮะ ทีนี้นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเมื่อวานเนี่ยถล่มไปแล้วเขย่าโรงของจริงนะครับผม <laughs> ในเพจผมลงไปอ่ะเขย่าจริงนะเขย่าจริงนะอันนี้อันนี้เป็นหนังที่ผมมองว่านะ คนดูเยอะมากเลยนะครับผม คือเทียบเท่าพวกร่างทรงของ จี ดี เอช เลยนะฮะผม เทียบเท่าเลยนะฮะ นะครับผม
Music licensing reimagined.
เทียบเท่าเรื่องเนี้ย เผลอๆนะ ผมมองว่ามากกว่าอีกนะครับผม นะฮะ มากกว่า มากกว่านะ เพราะว่าอย่าลืมว่าร่างทรงเนี่ย อันนี้ผมพูดความจริงนะ ข้อเท็จจริงต้องรับให้ได้นะ ต้องยอมรับให้ได้ คือว่าร่างทรงเนี่ย มันเข้าที่เกาหลีนะครับผม ก่อนนะครับผม เกาหลีเนี่ยสิงหาจำได้ แล้วมันมี spoil อะไรออกมาเต็มเลย แล้วที่สำคัญที่สุดนะ มีหนังผิดกฎหมาย ปล่อยออกมาในเว็บ
Artlist dot i o.
ร่างทรงอ่ะ เพราะฉายที่เกาหลีก่อน แล้วมันมี format อ่ะ ออกมาที่เว็บเถื่อนนะครับผม แล้วเว็บเถื่อนเนี่ยทำให้รายได้ของหนังร่างทรงอ่ะลดลงไป เพราะคนบางส่วนอ่ะดูหนังในเว็บเถื่อนนะฮะ แล้วพอดูหนังในเว็บเถื่อนเสร็จอ่ะ เขาก็จะไม่ ไม่ได้ไปดูในโรงละ เพราะว่าดูในเว็บเถื่อนแล้วไง
Music licensing reimagined.
แต่ว่า มันจะไม่ใช่กับเรื่อง โฟร์ คิง โฟร์ คิง เนี่ย ไม่เคยฉายที่ไหนมาก่อนนะครับผม ฉายในโรงแห่งแรก แล้วก็ที่เดียวด้วยนะฮะ ไม่ลง stream ด้วยนะครับผม ฉายในโรงแห่งแรกแล้วก็ที่เดียวเท่านั้นอย่างเงี้ย คนก็ต้องไปแห่กันไปดูในโรงไง จะไปดูเว็บเถื่อนก็ไม่มี เพราะว่าเว็บเถื่อนเนี่ยยังไม่เห็นนะครับผม อืม ยังไม่เห็น ใครเห็นเนี่ยบอกผมได้ ผมยังไม่เห็นนะแต่ว่า อืม เพราะไม่เคยฉายที่อื่นด้วย อืม ไม่ ไม่มี spoil อะไรอย่างเงี้ย วันแรกอะครับ
Artlist dot i o.
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันทำให้คนแห่ไปดู ทีนี้แหละ ค่ายหนังนะฮะ ทางเนรมิตฟิล์มอ่ะ เป็นค่ายหนังใหม่ หนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกของค่ายหนังค่ายนี้นะ เนรมิตหนังฟิล์มอ่ะ ชื่อเต็มเขาเนรมิตหนังฟิล์มเนี่ย เป็นหนังเรื่องแรกนะครับผม ของค่ายนี้นะฮะ
Music licensing reimagined.
ต้องลุ้น ว่าวันเสาร์ ศุกร์เสาร์ ก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้อ่ะ มันจะมีกระแสของเมื่อวานไง เป็น After Shock ไหม เมื่อวานอ่ะวันหัสวันแรกเปิดตัว ถ้าเกิด After Shock ดีอย่างเงี้ย แล้วคนวันนี้กับวันพรุ่งนี้อ่ะ วันเสาร์อ่ะ มากันอีกอ่ะ แล้วเท่ากับวันนี้นะ เท่ากับเมื่อวานอย่างเงี้ย วันนี้นะ คนดูเท่ากับเมื่อวาน แล้วก็วันเสาร์อ่ะ คนดูเท่ากับวันศุกร์อย่างเงี้ย ลดไม่เยอะเปอร์เซ็นต์อ่ะ แต่ทางไทยไม่ค่อยมีนะครับผม จะเห็น จะมาเผยแพร่อย่างเงี้ย ไอ้พวกตั๋วรถอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมคุยรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดพวกวันศุกร์หรือวันพรุ่งนี้มันเท่าๆกันเนี่ย คนดูเข้าไปแบบเท่าๆกันไม่แตกต่าง ลดไม่เยอะ แล้วมีกระแสพูดถึงกันมากๆเนี่ย ผมมองนะส่วนตัวนะ
Music licensing reimagined.
ร้อยล้านนะครับผม <laughs> จริงๆ จริงๆนะ ถ้าเกิดวันนี้กับกับวันพรุ่งนี้อ่ะ มี After Shock แบบเมื่อวานแบบจากเมื่อวานอย่างเงี้ย After Shock จากเมื่อวานนะที่แบบคนแห่แหนกันไปดูอะ โอกาสถึงร้อยล้านมีนะครับผมมีมีนะฮะ นะฮะ ก็ทางค่ายหนังเนรมิตหนังฟิล์มนี่แหละแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังนะครับโปรดิวเซอร์ ผู้กำกับ ดาราอะไรเนี่ย
Artlist I O.
ต้องจับจ้องแล้วครับผมนะฮะเมื่อวานผ่านไปแล้วหนึ่งวันไง แล้วก็วันนี้วันศุกร์วันหยุดแล้วก็พรุ่งนี้อ่ะวันเสาร์นะครับผม นี่แหละฮะส่วนวันอาทิตย์เนี่ยประปรายแล้วเพราะว่าวันจันทร์มันจะเริ่มทำงานแล้วไงวันวันอาทิตย์เนี่ยคนอาจจะไม่ดูมาเต็มที่นะครับผม แต่วันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยของจริงนะจะรู้เลยแหละ ผมเคยบอกไปตอนนั้นไงตอนที่ไอ
Music licensing reimagined.
ชาร์จช็อคร็อกคอนเสิร์ตอะครับผมบอกว่าวัน พฤหัสศุกร์เสาร์อะจะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญนะฮะของ รายได้ของหนังเรื่องนี้นะครับผมนะอืมนะฮะ คนเบื้องหลังแล้วก็ค่ายหนังเนี่ยต้องลุ้นกันนะครับผม เมื่อวานสำเร็จแล้วเมื่อวานสำเร็จแล้วนะฮะ เมื่อวานเนี่ยเป็นกระแสแล้วฮะผมแล้วก็คนดูเต็มเลยนะครับผมรอบดึกๆเนี่ยรอบสี่ห้าทุ่มเนี่ยฮะห้าทุ่มอย่างเงี้ยสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มยังมีนะครับผมคนดูแบบเต็มเต็มโรงเลยห้าทุ่มอย่างเงี้ยมีนะฮะผม อ่ามันจะมีบางโรงนะครับที่ฉายดึกนะครับผม
O.
อืมมีบางโรง อ่าอย่างโรงใหญ่ๆโรงแบบเอสพลานาดหรือว่าเมเจอร์รัชโยธินอย่างเงี้ยห้าทุ่มสี่ทุ่มครึ่ง ไปจบเนี่ยตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะมีนะครับผมเป็นรอบ midnight นะครับผมนะ อ่านะครับ ทีนี้เนี่ย เรื่องของรายได้นะครับผมมันก็จะมี อ่า
Music licensing reimagined.
ทางสถาบันหรือสมาคมที่จัดเก็บรายได้นะครับ มีอยู่สองที่ ที่เป็นที่ที่แบบอ่าเป็นใช้อ้างอิงกันในประเทศไทยนะ ไม่ใช่ Box Office อเมริกานะอันนี้คนละเรื่องนะ ที่ผมรายงาน Box Office ที่อเมริกาทุกวันจันทร์น่ะ เจ้าป่าเขย่า Box Office อ่ะ playlist นั้นน่ะจะเป็นทางตารางหนังทำเงินที่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับผม ส่วนของประเทศไทยอ่ะมันก็จะมีเหมือนกัน จะมีสมาคมนะครับผม
Artlist
นักวิจารณ์สมาคมนักวิจารณ์แห่งประเทศไทยนะครับผมเนี่ยฮะ Bangkok Critics Assembly เนี่ยครับผม นะฮะ เขาจะจัดเก็บด้วยนะฮะผม แล้วจะมีสองตารางนะครับก็คือตารางวันศุกร์
Music licensing reimagined.
ก็คือวันนี้เลยครับผมในช่วงบ่ายๆ ก็คือเขาจะ จัดเก็บรายได้ของหนังเปิดตัวใหม่เมื่อวานไงวันหัสหนังจะเปิดตัวทุกวันพฤหัสนะครับผมแล้ววันศุกร์เนี่ย ทางสมาคมนักวิจารณ์น่ะก็จะเผยแพร่นะครับผมอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะอันนี้เขาเผยแพร่วันนี้นะเขาเผยแพร่วันศุกร์ศุกร์ที่สามธันวาไง เป็นรายได้ของวันพฤหัสหนังเปิดตัวใหม่นะครับผมเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ หอแต๋วแตกอะไรเงี้ย
Artlist dot i o.
นะฮะโตเกียวเรเวนเจอร์เห็นไหมฮะนี่ฮะเอ็นคันโชอะไรเงี้ยนี่แหละ ช่วงบ่ายวันนี้จะเปิดเผยรายได้ ของหนัง โฟ คิง นะครับผม ทาง สมาคมนักวิจารณ์แห่งประเทศไทยนะครับผมนะ การจัดเก็บรายได้ครั้งนี้นะครับ จะจัดเก็บเฉพาะ
Music licensing reimagined.
กรุงเทพและปริมณฑลนะครับผม ที่มีสาขาโรงหนังแล้วก็จอหนังอะเยอะมาก แล้วก็เชียงใหม่ด้วย สองที่นะ กรุงเทพปริมณฑลเชียงใหม่นะครับผม แค่นี้นะฮะ นะครับ อ่า ของ ชมรมวิจารณ์บันเทิงผมพูดผิดนะฮะ ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ใช่สมาคมนะครับผม ของชมรมวิจารณ์บันเทิงนี่แหละ พูดอย่างนี้ดีกว่า ชมรมวิจารณ์บันเทิงเขาจะจะจัดเก็บนะฮะ วันศุกร์วันนี้จะใช้รายได้เปิดตัวใหม่ แล้วชมรมวิจารณ์บันเทิงอ่ะ ก็จะมีอีกตารางหนึ่ง
Artlist dot i o.
อันนี้แบบสากลไง อันนี้จะเผยอ่ะ จะเปิดเผยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะวันจันทร์ อืม วันจันทร์นะครับผม วันจันทร์เนี่ย วันนี้สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ก็คือจะเป็นสากลก็คือว่าจะจัดเก็บอ่ะ อ่า วันหยุดสุดสัปดาห์ไง เป็นวีคนะครับผม
Music licensing reimagined.
เป็นวีคนะฮะ นี่ไม่ให้เห็นยกตัวอย่างเห็นไหมฮะ สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม นะฮะ ก็คือ สี่ วัน พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ นะฮะ จะเป็นช่วงทำเงิน เป็นสากลนะฮะ แบบเป็นสัปดาห์ เป็นวีค อันนี้ทางชมรมวิจารณ์บันเทิงอ่ะ จะเผยอ่ะ ออกมาวันจันทร์นะครับผม ช่วงบ่ายๆวันจันทร์นะครับผม นี่แหละ ต้องขอบคุณชมรมวิจารณ์บันเทิงนั้นด้วยนะครับผม อ่า อันเนี้ย
O.
มันเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญนะครับ แต่ว่าประเทศไทยอ่ะ มันไม่มีอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งไง ทำให้การจัดเก็บเหล่านี้ มันไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับผม อันนี้เห็นไหมฮะ อันนี้แค่กรุงเทพและปริมณฑลเชียงใหม่นะครับผม นะฮะ มันยัง ยังไม่จังหวัดอีกตั้งเท่าไหร่ เจ็ดสิบ จังหวัดอะ ยังไม่เห็นเลย เห็นไหมฮะ แล้วทุกค่ายหนังอะไรอะ
Reimagined.
มัน มันไม่ชัดเจนนะครับผม ถ้าเกิดเป็นประเทศที่อุตสาหกรรมหนังเข้มแข็งอะ มันจะเห็นชัดแล้วมันเก็บแบบเป็นระบบทุกอย่างเลยนะฮะ อันนี้ต้อง ต้องขอบคุณทางชมรมวิจารณ์บันเทิงด้วยนะครับ นี่เขาทำมาหลายปีแล้วนะครับผม แล้วก็ วันที่เขาเผยแพร่ออกมาเนี่ย ก็แบบเป๊ะมากเลย วันจันทร์ อย่างเงี้ย แบบ แบบเป็นสากลน่ะ อืม ทำให้คน อ่า ที่ติดตามข่าวหนังไทยอ่ะ เข้ามาดูได้ตลอดนะครับผม นะ นี่แหละ ทำดีนะครับผม อย่างเงี้ยทำดี แล้วก็ทำมาหลายปี แล้วก็ต่อเนื่อง แล้วก็แบบ มีมาตรฐาน อ่า เผยแพร่ทุกวันจันทร์นะครับผม แล้วก็วันศุกร์เนี่ย ก็จะเผยของรายได้วันพฤหัสหนังเปิดตัวใหม่เนี่ยฮะ ต้องขอบคุณทางชมรมวิจารณ์บันเทิงด้วยนะฮะ ผมก็ดูของ ของเขามาหลายครั้งทีเดียว
Music licensing reimagined.
แล้วทีเนี้ย มันจะมี Box Office อีกอย่างนะครับผม ก็คือของ Thailand Box Office อันเนี้ยเป็นของเมเจอร์เขาทำนะครับผม อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ เห็นไหมฮะ อันดับหนังทำเงินในไทยนะครับผม เจ็ดธันวาคมนะฮะ เห็นไหมฮะ ธันวา เนี่ยเวนอมรายได้ อันนี้ตัวเลขจะมากกว่า เพราะอะไร ที่มากกว่านะครับผม เห็นไหมฮะ คือ ใต้ข้างใต้ครับผม ข้อมูลรายได้จากโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
Artlist dot i o.
ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะฮะ ทุกสาขาเลย ทั้งประเทศไทยอ่ะไม่ใช่แบบชมรมวิจารณ์บันเทิงอ่ะเฉพาะกรุงเทพและก็เชียงใหม่ไง อันนี้ทั้งประเทศของเมเจอร์นะแต่ไม่ได้รวม เอฟ เอส เอส เอฟ นะครับผมเฉพาะเมเจอร์อย่างเดียวนะฮะเห็นไหมครับ นี่แหละ
Music licensing reimagined.
แล้วก็เป็นการคาดการณ์ของโรงภาพยนตร์อื่นก็คือคาดการณ์ของ เอส เอฟ นั่นแหละครับ คาดการณ์ของ เอส เอฟ มา ทุกทุกจังหวัดเลย ทั้งประเทศไทย อันนี้อ่ะ ใกล้เคียงกันแหละผมมองว่าอันนี้เป็นการภาพรวมของประเทศไทยนะครับผม อันนี้ใกล้เคียง ใกล้เคียงที่สุดแล้วแต่การเผยแพร่น่ะ ไม่เป๊ะ คือ บางทีนะฮะ ทาง Thailand Box Office อ่ะเผยแพร่วันอังคารอะไรเงี้ย แล้วบางทีเผยแพร่วันจันทร์บ้างอะไรแบบ มันสเปะสปะนะครับผมคือไม่ได้มีวันที่ชัดเจนนะครับ อยู่ๆบางสัปดาห์ก็ไม่มีอะไรเงี้ย <laughs> บางสัปดาห์ก็ อ่าเผยแพร่การทำรายได้เฉพาะวันเสาร์ เผยแพร่เฉพาะวันอาทิตย์อะไรเงี้ย
Music licensing reimagined.
คือมันไม่มีมาตรฐานนะครับผม มันไม่มีมาตรฐานนะฮะแต่ถ้าเกิดเขาเผยออกมาเนี่ยก็คือแบบทั้งประเทศไทย อ่าก็คือ มันก็ภาพรวมทั้งประเทศนะครับเมเจอร์เนี่ยทั้งประเทศไทยแล้วก็ เอส เอฟ คาดการณ์อะไรเงี้ยมันก็เออ ภาพรวมทั้งประเทศดีระดับหนึ่งแต่ไม่แต่ไม่ว่าไม่ได้บอกว่าเออจะเผยออกมาทุกวันจันทร์หรือว่าวันอังคารอะไรเงี้ยบางทีทำเฉพาะวันจันทร์ บางทีทำเฉพาะวันเสาร์อะไรเงี้ย <laughs> ก็มีนะผมเคยไปเห็นอยู่นะฮะนี่แหละฮะเป็นความน่าสนใจของตาราง
Artlist dot i o.
Box Office ของไทยนะทีนี้แหละฮะ โฟร์ คิง อะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ทางชมรมวิจารณ์บันเทิงอะครับน่าจะเผยออกมาแล้วแล้วก็วันจันทร์อีกทีหนึ่งเป็นวีค พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่วันน่ะ วันจันทร์นี่แหละตัวชัดเจนเลย <laughs> ส่วนตัวนะผมบอกว่านะ
Music licensing reimagined.
เมื่อวานนะครับเฉพาะวันพฤหัสนะ สำหรับ โฟร์ คิง อ่ะผมดูคาดการณ์แล้วก็จากประสบการณ์ของผมนะที่ดูหนังมาแล้วก็ดูในโรงเห็นภาพจริงมาอะไรเงี้ย เมื่อวานนะครับ ของชมรมวิจารณ์บันเทิงนะเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็เชียงใหม่เนี่ย ห้าล้านนะครับถึงห้าล้านนะ มีห้าล้านนะครับผม ห้าล้านบวกอืม ส่วน วันจันทร์น่ะต้องดู วันเสาร์อาทิตย์ อีกทีอ่าอีกทีหนึ่ง วันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับผม
Artlist dot i o.
อีกทีหนึ่งนะฮะ ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับ วันอาทิตย์เนี่ยคงบอกได้แล้วแหละเท่าไหร่นะครับผมนะฮะแต่เมื่อวานเนี่ย ผมบอกผมคาดการณ์ว่าน่าจะมีห้าล้านขึ้นไปนะ เฉพาะกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็เชียงใหม่นะฮะของชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน
Music licensing reimagined.
บ่ายนี้นะฮะว่าจะเป็นห้าล้านบวก ห้าล้านขึ้นไปหรือไม่ห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านก็ว่าไปนะฮะแปดล้านอะไรเงี้ย นะฮะ แล้วก็วันจันทร์เนี่ยถ้าเกิดเห็นแล้วอ่ะ <laughs> ก็จะบอกได้ได้นะว่าหนังเรื่องนี้น่าจะร้อยล้านถ้าเกิดวันจันทร์เห็นนะอืมนะฮะ ห้าล้านเมื่อวานวันนี้ห้าล้านยี่สิบล้านนะครับผม อะไรเงี้ยสัปดาห์แรกอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดยี่สิบอ่ะ ยี่สิบขึ้นไปอ่ะสัปดาห์แรกนะ ก็เป็นไปได้นะครับที่จะร้อยล้านนะครับผมเป็นไปได้นะฮะ นี่เฉพาะกรุงเทพนะฮะอย่าลืมนะฮะเฉพาะกรุงเทพอย่างเงี้ย ปริมณฑลเชียงใหม่นี่ยังไม่รวมรวมทุกทั้งประเทศไง นะฮะถ้าเกิดทั้งประเทศเนี่ย ที่เวลาเขาสื่อโปรโมทของ จี ดี เอช อะไรเงี้ยอันนี้เขาทั้งประเทศไงทั้งประเทศไทยนะครับผมที่ว่าแบบหนังสมมุตินะฮะ ยกตัวอย่างร่างทรงร้อยล้านอย่างเงี้ยอันนี้ทั้งประเทศไง
Licensing.
นะฮะ โอเคนะครับผมนะใครชอบวิดีโอนี้นะครับสามารถติดตาม Subscribe ช่องนี้แล้วก็ แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโออื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ